ครับ ก็เจอกันตอนถอดเสร็จครับผมเอาของมาลงแล้วครับเนี่ย เอาของมาลงแล้ว ก็เนี่ยครับ ผมถนัดถอดแบบนี้มากกว่า แต่บางคนเขาจะเอาตัวนี้ไว้ในตัวรถนะ แต่ผมคิดว่า ถ้าถอด ชุดนี้ออกทีละเส้นทีละเส้นเวลาที่มันใส่อะเวลาที่ใส่อะ มันจะเขาเรียกว่าไง พวกสายพวกอะไรอะมันจะเรียง ได้ไม่เหมือนแบบนี้ <coughs> เลยถอดแบบนี้ดีกว่า เวลาเราใส่สาย ตัวเล็กๆเนี่ยใส่สายไพลอตเล็กๆเราประกอบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาใส่แค่ตรงนี้แล้วก็ line main เข้าไปจบเลย ผมมีปั๊มครับเอ้ยมี control valve เนี่ยปั๊มวันก่อน เดี๋ยวรอทำใบเสนอราคาลูกค้าแล้วก็แชร์ดาวครับ เมื่อกี้แล้วก็มีมอเตอร์สวิงครับ มีมอเตอร์สวิงลูกหนึ่ง มอเตอร์สวิงลูกหนึ่งเดี๋ยว ทำการล้างเสร็จก็ ประกอบครับ เห็นไหมเวลาเราใส่เราติดตั้งสามารถใส่ได้หมดแล้วก็ใส่แค่ line main เนี่ยปุ๊บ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 เสร็จ แป๊บเดียวเสร็จครับแป๊บเดียวจบเลย ไม่ต้อง ใช้เวลาเยอะ ที่จะต้องมาเรียงสายทีละตัวจัดสายทีละเส้น กระโดดขึ้นกระโดดลงไม่เอาครับ เราทำแบบนี้ง่ายกว่าครับ ง่ายกว่าง่ายสำหรับเรานะแต่สำหรับบางคนก็แล้วแต่ครับ <coughs> ก็ <coughs> น่าจะได้ ประมาณวันจันทร์แล้วมั้งครับน่าจะวันจันทร์ก็จะรื้อแล้ว หรือเดี๋ยว จะประกอบให้ดูครับเดี๋ยวจะประกอบให้ดู ประกอบเป็นชุดชุดให้ดูเลย ถอดแยก ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ข้างในมันเป็นยังไง ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับถ้าไม่มีเศษเหล็กนะ ถ้าไม่มีเศษเหล็ก แพ control แบบนี้ที่เป็นสองฝั่งเนี้ยส่วนมากจะร้าวยากมากเลยครับ จะร้าวยากมาก เพราะมันมีลายเดนหลายตัวครับ ฟังก์ชันมีฟังก์ชันบุ้งกีก็มีเดน บูมก็มีเดน มันจะไม่อั้นน้ำมันอยู่ครับ ก็คือตัวไหนที่มันไม่ได้ใช้เลยก็ จะปล่อยเดนทิ้งอย่างเดียว แต่สำหรับรุ่นเก่าๆอ่ะ มันจะมีลายเดนน้อยครับ พอมีลายเดนน้อยอ่ะ แรงดันที่มันค้างอยู่ข้างในแพ control อ่ะมันเยอะ พอมันเยอะเสร็จปุ๊บ เวลาที่เราใช้อ่ะโอเคมันไวจริง แตะปุ๊บไปเลยปึ๊ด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 แต่มันจะกระแทก เวลาที่มันจะทำงานเวลา pressure main อ่ะมันจะกระแทกกระแทกกระแทกเสร็จปุ๊บทำให้เกิดการร้าวเกิดการสึกหรอเยอะครับผมสำหรับรถสมัยก่อน รุ่นเก่าๆครับ แต่สมัยใหม่นี่ก็ ไม่มีแล้วครับ ไม่เจอนะว่าแพ control จะร้าว ก็ รอดูรอชมครับ วันประกอบวันล้าง ว่าจะล้างเสร็จแยกเสร็จประกอบเสร็จในวันเดียวไหมครับ เดี๋ยวลองดู ก็ <coughs> ต้องขอขอบคุณครับ FC ทุกท่านที่ติดตามทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส แล้วก็โทรมาสอบถามครับ บางอาการมันก็ต้องมี FC อยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ถามบอกว่าตัวเดินอะเวลาเดินแล้วมันบิดตัวไม่ค่อยไปอะตัวนี้ต้องเช็คหลายอย่างนะครับ มันต้องเช็คหลายอย่าง มันไม่ใช่เป็นแค่อย่างเดียว ปั๊มตั้งแต่เครื่องนะครับผมว่าเครื่องมันไหวไหมเวลาปรับปั๊มเข้าไปให้มันแรงอะให้ตัวเดินมันแรงอะแล้วถ้าปั๊มโซล่ามันไม่ดีอะมันก็จะดึงเครื่องโหลด ตั้งแต่เครื่องปั๊มโซล่าแล้วก็พวก pressure ครับผม พวก pressure ปั๊ม แล้วก็พวก solenoid เวลาที่เปิดอะครับ ของตัวเดินนะ solenoid torque อะว่ามันเปิดไหม ถ้ามันไม่เปิดอะมันก็จะบิดตัวไปช้าหน่อยครับผมเนี่ยแหละ มันมีหลายอย่างครับ แต่บางตัวก็ปัญหาบางอย่างก็ให้ดูแก้ไขได้เลย แต่ปัญหาบางอย่างก็ต้องดูจากอาการก่อนครับว่ามันเป็นว่าอาการจริง ๆ แล้วมันเป็นจากอะไร เราจะไม่ฟันธง เราจะฟันธงไม่ได้ว่ามันเป็นจากอันนู้นอันนี้อันนี้อันนู้นอันนี้ไม่ได้ครับ เราต้องเช็คดูก่อนถ้าเป็นบางอาการ แต่บางอาการก็รู้เลยครับผมว่ามันเป็นอะไรก็ให้ไปดูก็คือจบนั่นแหละมีอะไรก็สอบถามมาทางทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสทาง YouTube ได้ครับผม คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ทาง Facebook ครับเพจทรัพย์มหาศาลรถขุดรถดัมซิ่งไทยแลนด์ครับผมนะมีทาง Facebook เพจทาง Facebook ก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับผม หรือจะทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ 0883621322 ครับผม ยินดีให้บริการดุจดังพี่น้องครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ